สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้มานำเสนอคูโบต้าขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผม เป็นขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้า เครื่อง สี่ สูบ Direct นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผม จดทะเบียนปี หกสาม นะครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้ ยางสวยสี่เส้นนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บสีคันใบมีดนะครับ ยางหน้าดอกยางเหลือเยอะนะครับผม ดอกยางหลังก็ใช้กันอีกนานนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าห้า เอ้ยไม่ใช่ ห้าห้า ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับผม ห้าสิบเจ็ด แรงม้า สี่สูบเทอร์โบ อันนี้เป็นรถไล่นะครับผม รถไล่สวยๆเลย อุปกรณ์ที่มีมาก็มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ ผานหลังเป็นผานเจ็ดครับผม ผานเจ็ดของ พี ที ประโยชน์แท็กเตอร์ครับ สวยๆเลยคันนี้ ชั่วโมงอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง เครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องแจ๋วๆเลย ไฮดรอลิกดีครับผม หางหลังไม่กระตุกนะครับ ด้านหน้าผานหลังปกติครับผม เครื่องเกียร์เกียร์นิ่มๆเลยครับ สภาพแจ๋วๆเลยครับ สภาพสวยๆเลย ในราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลนะครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโล ปี หกสาม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผมที่ร้านก็มีหลายรุ่นหลายรายการแวะมาชมได้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป ไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับ